พอเห็นเป็นชื่อจังหวัดอะไรปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องดูแล้วว่าจังหวัดเนี้ย เป็นที่ที่เพื่อนคนไหนของเราอยู่ชายเพชร
ใจของพี่
ชายเพชรสุราษฎร์ถูกไหม
ถูกครับ
ชายเพชรพูดใต้ได้ไหม
เออแหลงแหลงได้อยู่ครับ
แรงได้อยู่ครับโอ้อยู่อยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
ขอถามได้ไหม
ว่าเลย
แต่ไม่ได้กลิ่นตดตดตดอยู่ใกล้ๆหนูอะ
กลิ่นมันเป็นยังไง
ฝืดฝืดเหม็นเหม็นไม่มีเสียงแล้วมันก็ ขึ้นมาจมูกเลย
อ๋อ อ่าโอเค
บางทีก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ
โปปกติอะเวลาเราได้กลิ่นเนี่ยคนแรกเนี่ยมันมักจะเป็นของเราป่ะ
ได้ครับใครเริ่มก่อนไม่ใช่
โอเค
ไม่เป็นไรอาโป
เขาเขาตดแบบ
มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง
อืมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็จะ
เออ
จางๆไป
ใช่